ครับสวัสดีครับผมปอครับผมเขา จ่อยโคกขามครับมื้อนี้ครับพาทีมงานครับ ออกหากินข้าวนอกบ้านครับ มื้อนี้ก็จะพาไว้ ยังกับมาเบิ่งครับนี่ครับ มาเล่นขี้ตมมื้อนี้ พาทีมงานมาเล่นขี้ตมครับ ครับไม้ครับมาสูบ น้ำจับปลาครับ ครับ นี่เนาะครับหมาย หมายเป็นนั้น สาน้ำนี่บอกน้อยๆครับ กับในเติบแล้วครับนี่ครับ ครับ เจ้าของเพิ่นบอกว่ามาสูบเอาเลยครับเพิ่นว่า ก็บ่ได้เสียตังค์หรอกเนาะครับเนาะ เพิ่นบอกมาสูบจับปลาครับมื้อนี้ นี่แหละครับ ครับ เอาพญานาคเลยครับลงมาเลย
โอ้โห
โอ้โห
น้ำแม่
น้ำ เอาเบิ่งเนาะครับ ติดตามไปเรื่อยครับเบิ่งสิมีปลาบ่บ่เนี่ย ครับนี่ครับพันบอมครับ
สวัสดีครับ
เรื่องยำครับ ตั้งสูบครับ
น้ำโมวิดหัวกันโลกเลย
บรรยากาศก็เริ่มหนาวเนาะครับเนาะช่วงนี้ โอ้นแก้มก็เริ่มแตกแล้วครับเป็นข้าวกี้ล่ะแก้ม นะครับ น้ำก็บ่ไหลบ่ได้หรอกครับนี่ครับ เดินกว้างหน่อยนึงครับ
นี่สูบแห้งบ่
ครับก็ตั้งเครื่องครับสูบแล้วเนาะครับเนาะ ครับก็จะว่าเราก็ไหลหรอกครับแต่ว่า มันที่สูบตานิดนึงครับน้ำมันร้อนเลยครับ ครับพันตอบครับ นี่ครับ หากินไปแล้วครับ พอดีเพิ่นอยากให้สูบน้ำของให้น้ำครับก็เลย เอาทีมงานมาสูบให้ครับ มาจัดการให้ครับ
โอ้
หน้าหนาวเนาะครับเนาะ <laughs> อากาศก็เย็นเย็น เอาครับรอติดตามมั้งครับ ปลาที่หลายทำไหนครับทุ่มมาทุ่ม ไม้นี่
ใส่อีก
ปลาต้อมมียังปลาต้อม
น้อยๆน้อยๆ ลองซิมเบิ้งเป็นยังไงบ่ได้กินแตะโดนกับเราอ่ะ
แนว แก่หนาวก็มีครับเดี๋ยว แก่หนาวครับ โอ้อากาศเนาะพี่น้องเนาะ ก็เริ่มหนาวแล้วครับ โอ้ ปลาแดดอยู่พี่น้องปลาแดดอยู่ครับ ปลาคอปลาเข็งครับแฟนอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเจ้าของไอ้หน้าเพิ่นว่าปลาดุกหลายๆเลยครับก็สิแม่นบ่ดอก เบิ่งครับใกล้ๆแห้งครับเดี๋ยวไทยไอ้เบิ่งอีกจักรอบครับ เบิ่งปลาครับเบิ่งปลา ที่ซ้ำใด ที่ได้พอได้กินได้ปนบ่บ่เนี่ย ครับ มาเบิ่งปลาครับ พี่น้อง ครับ ปลาขาวไหลไหลครับปลาขาวน้อยครับ ลืมตรงครับ ลืมตรงครับ
นี่แล้ว
ครับปลาขาว ครับ ครับ ตรงไว้ เมื่อกี้ลืมตรงปลาออกเบิดครับ ครับ ครับ ปลาขาวน้อยหลายๆครับพี่น้อง เริ่มไปจับแล้วครับ แล้วมีแต่ปลาคอน้อยครับประมาณรุ่นแค่สองนิ้วครับพอดีโป้มือนะครับหลาย นะครับปลาขาว ใช่ โอ้สวิงเข้านะครับตรงไหน ครับมาครับ ครับมึงว่าครับ ครับ ทั้งหมดไว้แล้วครับออกออกมาเบิดเลยครับ เอาครับ ก็ได้ผลงานแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ น้ำเมื่อเมียงกันนะครับอืม เป็นไงท่าน
สวัสดีครับ
เป็นไง
เป็นไง
น้ำปลา
เป็นจัง โว้ยปลามีแต่สามสี่โลพุ่นเนาะตัวพวกนี้ อยู่อยู่หน้าน่ะ
อืม แสดงว่าไปไล่เจอมันมานี่
เอ้ยไล่เจอข่อยไล่ลงมาแล้วพุ่น
อืมครับนี่ครับเบิ่งนะครับนะนี่ครับ ใกล้แห้งแล้วครับ น้ำ นี่ครับ พัดจงครับพัดจงพัดหนูพัดหนูได้ครับนี่ครับ สายหนูครับนี่ครับ นะครับเนี่ย แล้ว ว่าเขานี่เพิ่น
ดับเที่ยงเว้ยบ้ายังมาดับอะไรตอนเที่ยง
ปลาขาวบนไล่ครับ ปลาขาวครับไหลครับครับ ครับมึงครับ มึงปลาดินนะครับ ปลาน้อยไหลครับ แต่ตัวใหญ่หรือว่าปลาพันพัดผมว่า เจออยู่ครับ นี่ครับ เอาดับเจียงแล้วครับอืม ตอน มาจับอุ๊บไอ้จิต
ปลาหอยเหยียบกิน
โอ้ยบดฉันเหยียบตรงต้นนี้ นี่บอกไว้
มันมากินของมันออกก่อนนะครับ
เพีย
อยากหาตัวยังไงเนี่ยบอกว่า
อืมเอา ไปเบียงกันกินนะจิตเอ้ย เดี๋ยวเธอก็ซ้ำมูปอนเถอะ ยังมามาหา บ่ได้มาซื้อ ไปบ่ อืม
เจ็ดโลเลยเด้อ
เจ็ดโลเองเด้อว่า เอาเก็ดมันบ่
เจ็ดมันปลอมเลย
เอา
บ่สดเนาะบ่มีเจ็ด
เสียบน้อย
บ่ได้เอิ้นเหยียบมันเลย
เมียนอนเพิ่นตัดหน่อยอยู่เหนือเงินน่ะ แม่น
กูไปเรียนสองคู่เดียว จับหักข้อทำนี่ล่ะ
ไม่ทราบเมื่อนะแต่ดิ เดี๋ยวกูซามึงนะ ไอ้หอย
เจ็บหอยละเจ็บเด้อ
เนี่ยก็ ผู้บ่าวโสดเด้อ
กูเอาโสดกำหอยกินมื้อแหลวไปเลย
กลับต้องหอยอย่างเดียวเลยเตี๋ย
กำต้องหอย
โอ้ยก็หาปลาดิ
กำต้องหอยกินมื้อแหลวไปเลย
นั่น <laughs> เมาแล้วจิบล้อมาโหลดมันว่า เอาบอกหอยอย่างเดียวครับอืม บอกหอยหลายๆครับพี่น้อง แต่ว่าเสียสีน้ำเงินนะครับนั่นแหละ เน้นแตะหอยเลยครับ คนมักหอยเขาว่า แต่ว่าทีมงานทางนี้ก็ ช่วยกันเฮ็ดนะครับ นี่ครับพันบอมครับ พันบอม พันบอมนะครับ พันต้อม
เซียนป้อม
อันนั้นเส้นป้อมครับเส้นป้อม
เซียนป้อมก็เซียน
เส้นปีเตอร์ปีเตอร์ทั้งดวนครับทั้งดวนครับตอนนี้บ่บ่ดวนแล้วครับ
เซียนปีเตอร์ ปีเตอร์ทางด่วน ด่วนบ่ได้
<laughs> ปีเตอร์ทั้งดวน
ทางมันจะฝ่าไปลุยมองลองน้ำมัน
ครับ เพาะปลาขาวสุดไหมครับ ไม่ต้องใส่หม้อครับอืม เดี๋ยวเพิ่งจะเข้าครับเดี๋ยวจะเพิ่งเปิดผลงานครับอืม เพาะปลาขาว ว้ายเห็นไหมครับเห็นไหมครับอืม นี่ครับ อย่าจีบังนะครับเออหน่อย อืม ครับ นี่แหละครับ หัวปลาขาว ก็บ่ได้เตรียมหม้อเตรียมหยังมาเนาะครับเนาะ โอ้ยก็ ใช้วิถีชาวบ้านเฮานี่ล่ะ เฮ็ด กินครับ ครับ นี่ครับทีมงานก็กำลังหาครับหาปลาหาหยังเนี่ยครับ ครับ <laughs> ปลาใหญ่บ่ค่อยบ่ทันเห็นจักตัวครับปลาใหญ่ มีแต่ปลาน้อยครับ มีแต่ปลาค่อน้อย จักปุ่นนิ้วโป้งสองนิ้วนี่ครับ
จักอิหยังเอาอีกก็ได้
ครับขอเวลากินข้าวนะครับเด้อ หิวข้าวครับ
อิหยังแก่
ข้าวเช้าบ่ทันได้แซ่กิน พันหนู ครับ
บ้านตันหนูเดี๋ยวบ้านหันมาพุ่นน่ะ
กับเขาครับปลาขาวครับเน้นปลาขาวครับนี่ ได้หลายครับ
เอาซะที่ดำปีๆอยู่
อืม ธรรมดากินแต่ไฟ <laughs> มันปลาขาวติ ครับ กินข้าวกันนะครับพี่น้อง มากินข้าวน้ำกัน
เนี่ยเจ๊วะ
นี่ครับเจียว เจียวกำ พริก
เห็นปลาก็ยิงที่ตัวอยู่
ตัวใหญ่นะ
ฮะ
ตัวใหญ่
อย่าว่าตัวใหญ่
ตัวน้อยนี่แหละ
เอาตัวน้อยนี่ล่ะตัวน้อยมันหลอดกันเนี่ย
เอาละครับ ขอให้กินข้าวนะครับพี่น้อง
ไปไหมฟังนะ แต่กระซักไว้เนี่ย
มากินข้าวน้ำกันแซ่บๆครับ
โอ้
ดักเปียกว่า
ครับทีมงานสนับสนุนครับมากำลังมาครับนี่ครับ
มาปางของของเขาด้าน
ว่าได้มีปลาตัวตัวใหญ่พันว่า ปลามาเลยครับ ไปสนับสนุน กำลังมาครับ ครับ
เปียกร้อย
โอ้คืออยู่เลี้ยงไปหาอีกเลี้ยง
ครับ
อยาก
รถบุกปลาขึ้นแล้วครับ
อยากมึงหาปลาอย่างเดียวเลยอยาก
ไปกูว่าแล้ว
ไว้กูว่ากูพ่อแล้วล่ะ
อันนี้เสียง อาจง ตัวใหญ่เฮา ตัวใหญ่เฮาไหม
กำลังเผาอยู่
ต้องประทานคนแล้ว
ยี่จักโลก่อนยี่แปดโล
ยี่สิบแปดก็ยี่สิบแปด
เอา
ครับผักกินเขานะครับเนาะ น้องเรียกน้องเรียกครับนี่ครับ
ต้องเดี๋ยวร้านเหลียกเด้อ
น้องเรียกเลยแล้วเนี่ย น้องเรียกเลย
น้ำแข็งเลยนะ น้ำแข็ง
น้ำแข็งบ่เอาน้ำแข็งนี่น้อง โอ้น้องเรียกให้น้ำแข็งให้
น้ำน้ำเปล่าอยู่เลี้ยง
เอาอยู่บ่น้อง น้องเรียก กินข้าวครับ
บ่สุกดิ สุกบ่ เอาไหน
ครับ
มันลวกหนังออก
ไอ้
อีกคือ ถูกอยู่
สุกบ่เออจำนี่ละหวานแซ่บแล้ว
ทำอยู่แล้วพอดี
ตานตาน
มาปางกินไหม
มามากินน้ำกันมึงจ่อยกินด้วยกันครับ
เอาเอา
เอาก็เลย
อร่อยอร่อยด้วยกัน
อร่อยอร่อยด้วยกัน
กินข้าวต้งนะสูบปลานอก โอ้เหมาบอนี่ หลายเบิดหลายบาทอยู่เด่น สามพันเนาะเหมาบอ
ใกล้ยัง
เรา
ก็กินแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง ครับ ครับเบิ่ง
ไปดิทำดิ
ครับ
เขาจะทำเป็นเหรอ
เอา
ครับผม
นี่
สุดยอดครับ บรรยากาศ
เอฟ ซี เอฟ ซี ครับมามาจากกรุงเทพเลยนะเนี่ย จัดไป อันนี้ล่ะ
เอฟของ เมียน่ะเอฟ
ครับแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง ตำบักหุ่งครับ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อร่อยไหมปลาช่อน
สุดยอดครับเนี่ยเลยบรรยากาศ
เป็นไง
กำลังมา
อีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านเฮาผ่านเลยสุดๆอร่อย
ครับ
บรรยากาศได้
เอฟ ซี มาจากไหนนี่ มาจากไหนเขตไหน
โอ้ยมาไกลเลยมาจากกรุงเทพครับเนี่ย
กรุงเทพครับเนี่ยครับ
พยาบาลกำลังมาเนี่ย
นี่
นี่มาแล้วครับ
นี่นี่
เรือหางยาวครับ
ปลาเผาเป็นปลาเกียกต้ม
ครับ
แดงหวานบ่
มัน เนี่ยฮะคือความสุดยอดของบ้านเรานะอันนี้คือ
ไม่เคลียร์นะ
บรรยากาศแบบนี้มันมีไม่บ่อยครับสุดยอดละ เยี่ยมเลย
โอเคไหม
โอเค
ไหนที่นี่
นานๆได้กินที
ไม่ต้องสามผ่านเป็นสิบผ่านไปเลย
อ่าโอเคโอเคครับขอบคุณครับ เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับนะ
อ่า
มาหาถึงที่เลยครับ จัดให้ครับนี่ครับ นะครับรถจอดอยู่นี่ครับ
นะจงนี่ปลามาแล้วครับกระป้อมเลย
เอาเลยครับ แม่งแม่งอุปทานกูเก็บสูบได้ป่ะน้องกู
เนี่ยลุงจอยเยี่ยมมากเลย
ครับภารกิจก็
สุด
แค่นี้แล้วครับเนาะ เลี้ยวแล้วครับเสร็จเรียบร้อยครับ คนกรุงเทพก็เยี่ยมครับ
สุดยอด
จัดไปครับเออ
เป็นประสบการณ์ที่ดีและก็เป็นช่วงเวลาที่สุดๆอ่ะนะ
อ้าว
ผมก็มาเยือนผมผมเป็นเขยบ้านนี่แหละนะ
ใช่
สุดยอดมาก
นั่น
สุดมาก
จัดไป โอเคครับขอบคุณครับ
เอฟ ซี
โอเคครับขอบคุณครับ
มันต้องไปเอาทอลง
ก็ บ่ได้หลายครับได้หอยครับ <laughs> มี
เออเราลูกบ้านเขาตาก่อน
มีแต่หอย ปลาควาก็จักสามโลนี่แหละครับกับปลาขาวก็จักมันสักสองโลครับปลาขาวหน่อย
เรื่องในบทงาน
ครับ
เป็นตั้งแต่
เสร็จแล้วครับภารกิจ <laughs>
มันว่าพ่อที่เรา
เอาครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยนะครับเด้อกับเจ้ากกลางครับเก็บหน้าเดี๋ยว เสียหาคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องให้เบิ่งอีกครับ ครับ
ก็บ้าไม่ลุก
อืมมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ พี่น้อง ครับ เอฟ ซี ก็สิเดินทางกลับบ้านนะครับผมผมกันครับเก็บของนะครับภารกิจครับมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเนาะ <laughs> โอเคครับ
มึงมันมาเลยบ่
ขอบคุณครับ
นี่มึงไอ้สายพานน้ำมัน